นุกธนดลประกาศเลิกกับอายปรียาค่ะ นักร้องหนุ่มนุกธนดลออกมาลดสถานะคู่จิ้นกับปายฉัตรนภา หรือปายปายโอริโอนะคะ ยังถูกขุดว่ากำลังศึกษาดูใจกับนางเอกสาวอายปรียนัทค่ะ ล่าสุดภาพยนตร์สยามภาวลัยชั้นหก ศูนย์การค้าสยามพารากอน นักข่าวไม่พลาดที่จะสัมภาษณ์ถึงหนุ่มนุกธนดลเกี่ยวกับประเด็นความรักค่ะ นุกเองก็อัปเดตในเรื่องหัวใจบอกว่าตอนนี้โสดสนิทสิทธิ์สายหน้ามากครับก่อนหน้าทางด้านของอายปรียนัทออกมายอมรับว่าเลิกกับเราแล้วจริงเท็จอย่างไร ก็ใช่ครับก่อนหน้าเราก็เปิดใจคุยกัน แต่ว่าตอนนี้ยุติกันแล้ว ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างอย่างที่เราอาจจะไม่ขอพูดกันแล้ว บางคนรู้สึกว่าทำไมจบความสัมพันธ์เร็วจัง จริงๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเกี่ยวกับ เอฟ ซี หรือเปล่า เอฟ ซี หรือเปล่าที่ทำให้เราทั้งสองคนไม่ได้คุยกันต่อ เราอาจจะอยากบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ เอฟ ซี นะครับ คนสองคนที่เปิดใจคุยกันเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าคนสองคนเนี่ยเป็นยังไงยืนยันว่าเลิกกันด้วยดีครับ มีโอกาสจะ return ไหม อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ถามว่าตอนที่เลิกกันก็เสียน้ำตาไหม มันก็คือเข้าใจกันด้วยกันดีแหละครับ มันก็มีหลายๆอย่างนะสำหรับความคิดผมในเรื่องของกำลังใจ แต่แล้วใครจะคิดยังไงก็ได้ ตอนนี้ก็คือผมโสด ถามว่าพร้อมเปิดใจใหม่หรือยัง ตอนนี้ทำงานครับ ทำงานแล้วมีความสุขดี แต่ก็ไม่ถึงกับปิดหัวใจ จริงๆผู้ชายผู้หญิงทุกคนก็ต้องมีคู่อยู่แล้ว ปัจจุบันนี้เนี่ยเราคิดว่าเราทำงานและครอบครัวก็มีความสุข พี่ๆ เอฟ ซี ก็ชอบเวลาที่เราทำงาน ถามถึงเรื่องที่โพสต์แคปชั่นจะไม่ย้อนเวลากลับไปแก้ไข แต่จะใช้เวลาที่เหลือเดินหน้าเพื่อปรับปรุงเกิดอะไรขึ้น อันนั้นง่ายๆเลยครับ เข้าไปดูแคปชั่นในเน็ตแล้ว มันโดนใจ อันเนี้ยมันโอเคอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยเอามาโพสต์ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว ตอนนี้เจ้าตัวก็ยอมรับว่าโสดสนิทค่ะ